สวัสดีค่ะ จีซู BLACKPINK กลายเป็นครอบครัว Global Ambassador ของ Cartier เรียกได้ว่าปังอย่างต่อเนื่องทำเอาแฟนๆปลื้มฟินไปตามๆกันค่ะสำหรับจีซูพี่ใหญ่ของวง BLACKPINK โดยหลังได้ร่วมงานกับแบรนด์นาฬิกาและเครื่องประดับอย่าง Cartier มาสักพักใหญ่ ล่าสุดเธอก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador อย่างเป็นทางการ เข้าเป็นครอบครัว Global Ambassador หรือเป็นที่รู้จักในชื่อ Panthère ของ Cartier Arnaud Carrez รองประธานของ Cartier ประกาศว่า ขณะที่จินตนาการถึงอารมณ์ของ Panthère ฉันนึกถึงจีซู เธอมีความมั่นใจและความสามารถ ตอนนี้จะได้แสดงความสามารถของเธอต่อโลก และทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับคนรุ่นใหม่ ในบทบาทใหม่ของจีซูที่ Cartier เธอจะเป็นหนึ่งในผู้หญิงตัวแทนของคอลเลคชัน Panthère de Cartier และอยู่ใน community กลุ่มผู้หญิงที่มีบุคลิกอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ประกอบไปด้วยแอนนาเบล วอริส แอลล่า บาลินสกา ฉางเฉิน มาเรียคาลาบอสโคโน และจัสมินซาบิต ในแถลงข่าวจีซูได้กล่าวว่าฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่กับ Cartier ในครั้งนี้ ทั้งยังรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง และฉันเฝ้ารอที่จะถ่ายทอดความสง่างามให้ทุกคนได้ชื่นชม และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต Cartier แต่งตั้งให้จีซู BLACKPINK เป็น Global Ambassador คนล่าสุด นอกจากแบรนด์ Cartier แล้วเป็นที่ทราบกันดีว่าจีซูยังควบตำแหน่ง Global Ambassador ของแบรนด์ Dior โดยประกาศของแบรนด์ระบุว่าเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีซู BLACKPINK จะทำหน้าที่เป็น Global Brand Ambassador ของ Dior Fashion และ Dior Beauty บอกเลยว่าเธอคนนี้ปังมาก แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ